สวัสดียามมื้อแลงจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า แม่ลำไพช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้า สำหรับมื้อนี้แลงนี้คลิปนี้แม่ลำไพมาแชร์ประสบการณ์ เอาประสบการณ์ดีๆ มาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าเหมือนเดิมจ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้แม่ลำไพสิเอาประสบการณ์การ เอาแหนแดงเพาะแทนทีสมอสจ้าพี่น้องเพาะผักเพาะมะเขือเพาะพริกต่างๆ หรือว่าถ้าผู้ใดมีหลายเอารองก้นกระถางปลูกผักต่างๆ นั่นก็คือเป็นการดีจ้าพี่น้อง ดีสุดยอดเลยจ้าสำหรับแหนแดงเด้อจ้าพี่น้องเด้อ มื้อนี้แม่ลำไพสิมาเว้าสู่ฟังว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าแม่ลำไพสิเอามะเขือลงปลูกแล้วจ้ามื้ออื่นแม่ลำไพเพาะมะเขือไว้ มื้ออื่นแม่ลำไพสิเอามะเขือลงปลูกแม่ลำไพก็เลยมาเฮ็ดคลิป ไว้ ทิ้งไว้ให้พี่ให้น้องป้องปายเบิ่งเพื่อไปเป็นแนวทางเพื่อไปเป็นไอเดียในการปลูกผัก เพาะผัก แบบว่าเพาะพริกมะเขือต่างๆ แทนทีสมอสเนาะจ้ะเนาะสำหรับผู้ใดบ่อยากซื้อทีสมอสผู้ใดมีแหนแดงหลายอยู่แล้วบางคนมีหลายอีหลีจ้ะพี่น้องหลายตะหนาสะออนเลยล่ะอยู่นำหั้วนำสวนเพิ่นนำไอ้นำไอ้ ไอ้บ่อเพิ่นนำบ่อปลาบ่อหยังเพิ่นสิมีแหนแดงหลายนั่นล่ะจ้าสุดยอดแล้วจ้าพี่น้อง ดีสุดยอดแล้วจ้าสำหรับแม่ลำไพนี่ พวกที่เพาะมะเขือพวกที่เพาะพริกต่างๆ อันนี้แม่ลำไพเพาะพริกจ้า อันนี้สำหรับพริกเนาะจ้ะเนาะเว้าเรื่องพริกก่อนเนาะจ้ะเนาะสำเว้าเรื่องเมล็ดพันธุ์พริก อันนี้แม่ลำไพสิบ่ซื้อเป็นซองมาเด้อจ้าพี่น้องนี่ แม่ลำไพสิบ่ซื้อเป็นซองมาแม่ลำไพสิซื้อเป็นกิโลมา เพราะว่าเราไปซื้อกิโลอยู่แผงเพิ่น ก็เป็นพันธุ์พริกที่ดีที่ตลาดนิยมต้องการอยู่แล้วจ้ะเพราะว่าเพิ่นก็เอามาจากไอ้แหล่งใหญ่นั่นล่ะจ้ะ พันธุ์พริก หน่วยพริกนั่นซุมเพิ่นเอามาขายนั่น เฮาสิมักพริกน้อยเฮาสิมักพริกใหญ่เฮาก็ซื้อเอาตามนั้นจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพบ่แนะนำถ้าผู้ใดสิเฮ็ดพริกเป็นถุงเป็นกระถางขาย ก็ ถ้าเพิ่นบ่เลือกสายพันธุ์พริกเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าถ้าแบบว่า เฮาสิส่งเฮ็ดส่งเฮ็ดแบบ ให้ผู้เพิ่นที่เลือกสายพันธุ์พริกเฮาก็ต้องได้หาได้ซื้อเลือกสายพันธุ์มาให้เพิ่นแต่ว่านี่สำหรับ อยู่บ้านนอกเว้าง่ายๆก็บ้านนอกเฮาชุมชนเฮาแถวบ้านเฮาคือบ่ได้เรื่องมากอิหยังกับเกี่ยวกับสายพันธุ์เนาะจ้ะเนาะบ่ได้บ่ได้ซีเรียสบ่บ่ได้เครียดกับสายพันธุ์คืออันใดก็ปลูกได้ขอให้เป็นพริกเพิ่นสิเรียกแค่ว่าเป็นพริกน้อยแล้วก็เป็นพริกใหญ่แค่นั้นจ้าพี่น้องเพราะว่าสายพันธุ์ที่เฮาซื้อมาจากตลาดนี่เป็นสายพันธุ์ ตลาดนิยมอยู่แล้วจ้าเป็นสายพันธุ์เพียงแต่ว่าเฮาบ่รู้จักว่าเป็นสายพันธุ์หยังซื่อๆจ้าพี่น้องอันนี้สำหรับผู้ใดสิเพาะขายเฮ็ดขายก็ตามหมู่บ้านตามชุมชนเฮาก็ซื้อเอาเป็นกิโลก็ได้จ้าพี่น้อง หนึ่งคือเฮาซื้อเมล็ดพันธุ์มาเป็นกิโลนี่ ไอ้ ซื้อหน่วยสดๆเพิ่นมานี่ มันเกิดง่ายจ้าพี่น้องเอามากาสดๆเลยจ้าเอามา สิเฮาสิมาตำตำ ไอ้กรองเอาแต่ ในเขาหรือว่าเฮาสิ บิ เอ่อเฮาสิบิสิเฮ็ดก็แล้วแต่แต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะจ้าเนาะ แล้วแต่ความถนัด แต่ว่าหรือว่าเฮาสิมาตากแห้งแต่ว่าถ้าเฮามาตากแห้งก่อนมันสิเกิดช้าจ้าพี่น้องตากแห้งนี่เกิดช้ากว่าเฮากาสดๆได้จ้าพี่น้องสิเกิดช้ากว่าสำหรับแม่ลำไพนี่กาสดๆเลยจ้ากาสดๆเลยเพราะว่ามันสิเกิดเร็วกว่ากันจ้าพี่น้อง แม่ลำไพก็เลยอยากแนะนำจ้าแนะนำว่าให้ซื้อเอาเป็นกิโล ซื้อหน่วยสุกเป็นกิโลมาเพาะเอาได้จ้าพี่น้องเด้อมันสิเกิดง่ายจ้าพี่น้องมันสิเกิดง่าย แล้วบักฮุ่งฮอลแลนด์นี่คือกันจ้าพี่น้องบักฮุ่งฮอลแลนด์ถ้าผู้ใดอยากได้บักฮุ่งฮอลแลนด์มาเพาะ ก็ถ้าเฮาซื้อเป็นซองมีสามสี่ห้าเม็ดจ้าพี่น้องเฮาซื้อเป็นหน่วยที่เขาเพิ่นเอามาจากเมืองทองนั่นเฮาซื้อเป็นหน่วยมาเลยนั่น เอามาเพาะเลยก็ดีจ้าประหยัดประหยัดประหยัดพร้อมจ้าพี่น้อง แล้วก็ได้พันธุ์แท้คือเก่าแหละจ้าพี่น้องบ่มีกลายพันธุ์จ้าพี่น้องอันนี้สำหรับพริกม่วงจ้าพี่น้องพริกม่วงแม่ลำไผ่กาใบก็กำลังเกิด สำหรับมื้อนี้แม่ลำไผ่สิมาเว้าเรื่อง เพาะมะเขือจ้าพี่น้องเพราะว่าแม่ลำไผ่สิเอาลงปลูกแล้วจ้าแม่ลำไผ่ก็เลยเอามาให้อัปเดตไว้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะ ว่ามันได้ผลแบบใดดีแบบใดบ่ดีแบบใดเนาะจ้าเนาะ อันนี้สำหรับแม่ลำไผ่เพาะใส่ถ้วยแบบนี้ มัน เอาเคลื่อนย้ายง่ายจ้าพี่น้องมันสะดวกมันสำบายเคลื่อนย้ายง่ายง่ายแทนแทนไอ้แผงเพาะ แม่ลำไผ่บ่บ่ใส่แผงเพาะตัวนี้มันก็สิหลุมใหญ่กว่าแผงเพาะจักหน่อย แต่ว่ามันตื้นอยู่แต่ว่ามันสิใหญ่กว่าแผงเพาะจักหน่อยเฮาสิเก็บไว้ในนี้ได้โดนเติบอยู่จ้าพี่น้องถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้ปลูกก็เอาไว้ได้โดนเติบอยู่จ้าพี่น้องก็ให้ฮอร์โมนให้หยังไปจ้า สำหรับแม่ลำไผ่แม่ลำไผ่ว่าสิเอาลงปลูกเลยจ้ามื้ออื่นนี่สิเอาลงปลูกเลยจ้า ตอนแรกแม่ลำไผ่วางแผนไว้ว่าจะเอาใส่ถุง จะเอาใส่ถุง ใส่ถุงใส่กระถาง ไว้ให้ลูกค้าไว้ถ้าขายแต่ว่าแม่ลำไผ่คิดไปคิดมาแม่ลำไผ่เลยว่าสิเอาลงปลูกก่อนดีกว่า เพราะว่าคือแม่ลำไผ่ต้องการปลูกให้หลากหลายไว้ตอนนี้ช่วงนี้เร่งผลิตเร่งปลูกไว้จ้าเพราะว่าแม่ลำไผ่ เร่งใส่ฝนคือกันจ้าปลูกไว้พอเขาเป็นหมากเป็นหน่วยฝนก็สิมาพอดีเฮาสิมีผลผลิตเก็บช่วงนั้นเนาะจ้าเนาะ สำหรับไอ้เพาะมะเขือ ใส่แหนแดงแทนทีสมอสก็เฮ็ดบ่ยากจ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องมีแหนแดงก็คือตักขึ้นมาจากบ่อแล้วก็เอาไปตากแห้งไว้เด้อจ้าพี่น้อง ตากแห้งไว้จักสองหรือสามมื้อ แล้วพี่น้องก็เอามันใส่ในถ้วยนี่จ้าพี่น้องแหนแดงนั่นใส่ในถ้วยนี่แล้วพี่น้องก็กลบด้วยดินน้อยหนึ่งกบกบด้วยดินพอเฮาได้หยอดเมล็ดได้พอเมล็ดเขาบ่ฟงเนาะจ้าเนาะคือว่าแหนแดงเขามีความโปร่งจ้า โปร่งเบาบาง ก็เกินเยินย่านว่าไอ้เขาแห้งไวน่ะจ้าพี่น้องย่านว่าเมล็ดพันธุ์บ่เกิด แม่ลำไพก็เลยต้องกลบดินน้อยหนึ่ง ตรงเฮาที่ที่เฮาสิไอ้หยอดเมล็ดนั่น เฮาต้องใส่ดินน้อยหนึ่งจ้าพี่น้อง อันนี้คือวิธีการง่ายๆเด้อจ้าใส่ อ่าใส่ในแผงเพาะก็คือกันจ้าพี่น้องใส่แผงเพาะก็คือกันพี่น้องยัดยัดยัดแหนแดงลงในหัน เครื่องหนึ่งจักกายเครื่องแล้วพี่น้องก็เอาดินโรยกบนาแล้วพี่น้องก็หยอดเมล็ดพันธุ์ไปตามปกติจ้าพี่น้อง งามจ้าพี่น้องบ่ได้เฮ็ดอีหยังกับเขาจ้าพี่น้อง ฮอดบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังให้อยู่แม่ลำไพสิเอาลงปลูกแล้ว วางแผนไว้ว่าสิใส่ถุงใส่กระถางบ่ใส่แล้วจ้าเปลี่ยนใจแล้วแม่ลำไพสิเอาลงดินเลยจ้าพี่น้องแม่ลำไพก็เลยมาอัปเดตไว้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้าเพื่อไปเป็นแนวทาง เพื่อพี่น้องสิเอาไปเฮ็ดลองเบิ่งได้อจ้าเด้อ เพื่อเป็นการประหยัดประหยัดต้นทุนในการเฮ็ดเกษตรของเฮาจ้าพี่น้อง คือเฮาบ่อยากใส่ทีดมอด หลายๆคนบอกว่าเอาดิน เอาดินปลูกซื้อดินปลูกมาหรือเอาดินเจ้าของเฮ็ด มันบ่ได้มาตรฐาน มันบ่ได้มันมันบ่เกิดมันบ่ขึ้นมันเหลืองมันตายมันหยังไปมีปัญหาเรื่องดินเนาะจ้าเนาะ เรื่องดินเพาะสำคัญที่สุด บัดที่นี่บ่ยากแล้วจ้าพี่น้องง่ายที่สุดแล้วแม่ลำไพหาสูตรง่ายๆมาฝากกันแล้วจ้าพี่น้อง เอาแหนแดงเพาะจ้าพี่น้องบ่มีเข้มบ่มีเปียบ่มีตายสำบายคักจ้าพี่น้อง ตากแหนแดงสามมือแล้วพี่น้องเอามาใส่ในนี่แล้วพี่น้องก็โรยดินกบนี่น้อยหนึ่งคือดินนาปกติเฮานี่ล่ะดินปกติเฮานี่ล่ะโรยกบหน่อยหนึ่งแล้วพี่น้องก็หยอดเมล็ดพันธุ์เลยจ้ามีแต่รดน้ำแล้วก็รอเขางามแค่นั้นจ้าพี่น้องวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วได้จ้าแม่ลำไพพาเฮ็ดแล้วจ้าพี่น้อง ก็ให้พี่น้องเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้าเอาไปเฮ็ด เอาไปนำไปเฮ็ดนำไป ปรับใส่ลองเบิ่งจ้าสำหรับเพาะหมู่นี้ก็คือกันจ้าแม่ลำไพสิใส่แหนแดงรองข้างล่าง อ่าถาดนี้เพิ่นก็บ่หนาจ้าพี่น้องถาดนี้เพิ่นก็บ่หนาดอกบางๆแม่ลำไพก็สิห้อง ห้องแหนแดงไว้ข้างล่างนี่จ้าพี่น้องแล้วก็ เอาดินใส่ดินกับดินปกติเฮานี่ล่ะแล้วก็โรยกบด้วยแกบแล้วก็หยอดเมล็ดอันนี้เป็นมะเขือเทศไอ้มะเขือเทศแอปเปิลหน่วยใหญ่ๆนะจ้าพี่น้องนี่ แม่ลำไพซื้อมาจากตึกเอามากินแม่ลำไพก็มาหยอดไว้หว่านไว้ ง่ายๆจ้าพี่น้องการเพาะ พริกเพาะมะเขือเฮาอยากได้พันธุ์ใดเฮาซื้อมากินเฮาสามารถหยอดเมล็ดไว้เลยหว่านเมล็ดไว้เลยจ้าบ่ต้องได้ไปซื้อซุ่มซ่องยากดอกมันบ่แตกต่างกันดอกจ้ามันบ่กลายพันธุ์ดอกจ้า ได้คือเก่าพันธุ์เดียวเก่าคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องเพราะว่าเฮาซื้อ ในซองนั่นมันได้น้อยแล้วอีกอย่างนึงมันก็เสี่ยงต่อการแบบว่ามันสิบ่เกิดเนาะจ้าเนาะ ยิ่งนอกฤดูแบบนี้จ้าพี่น้อง วิดพ้นฤดูการปลูกผักนี่เมล็ดพันธุ์ผักเพาะงอกยากยากจ้าพี่น้องเป็นส่วนหลายเลยล่ะที่เพาะแล้วมันบ่เกิดเพราะว่ามันวิดฤดูกาลแล้วมันก็อาจสิเบิดอายุไปประมาณนี้แหละจ้าพี่น้องเพราะฉะนั้นแม่ลำไพก็เลยอันใดที่ว่าซื้อหน่วยมากินแล้วแม่ลำไพก็เอามาเพาะ แม่ลำไพสิใช้สูตรนี้จ้าพี่น้องประหยัด <laughs> ประหยัดแล้วก็ชัวร์กว่ากันจ้าพี่น้อง จ้าสำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็ มาแชร์ประสบการณ์ ให้พ่อแม่พี่น้อง ฟังให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้าเพื่อไปเป็นแบบอย่างเพื่อไปเป็นแนวทางในการเฮ็ดเด้อจ้าเด้อพี่น้องไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อไปเฮ็ดลองเบิ่ง แหนแดงเพาะผัก ใส่แผงเพาะ ใส่ถาดใส่ถุงใส่กระถางได้เบิดทุกอย่างจ้าพี่น้องถ้าพี่น้องสิปลูกผักถ้าพี่น้องมีแหนแดงหลายตากแห้งแล้วพี่น้องก็เอาใส่ใน ร่องใน กระบะในถาดในถุงในหยังก็แล้วแต่จ้าแล้วก็เอาดินกลบหน่อยหนึ่ง แหนแดงสุดยอดอาหารของพืชแล้วจ้าพี่น้องสุดยอดอาหารของพืชแล้วไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อไปเฮ็ดลองเบิ่ง เพราะว่าแม่ลำไพเฮ็ดแล้วได้ผลดีก็มาแชร์ประสบการณ์ไว้ให้พี่ให้น้องเบิ่งเพราะว่าแม่ลำไพสิเอาลงปลูกแล้วจ้ามื้ออื่น <laughs> แม่ลำไพก็สิเพาะใหม่ซุมนี้แม่ลำไพใส่หมดแหนแดงรองพื้น สุดยอดแหนแดงสุดยอดแล้วจ้าสุดยอดอาหารของพืชแล้วเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ แม่ลำไพก็ สิขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้าเนาะกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ ที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทำเกษตรแม่ลำไพช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้า สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็มีไอเดียดีๆซ้ำนี้แหละจ้าพี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้ามีไอเดียดีๆแม่ลำไพก็สิมาแชร์ประสบการณ์ลงไว้ให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเหมือนเดิมละจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิไปซะก่อนจ้า สวัสดีค่ะ